สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เป็นโคโลสีบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงทำให้พวกท่านเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้ว ก็จงแสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบน ในที่ซึ่งพระคริสต์สถิตอยู่ คือประทับอยู่เบื้องขวาของพระเจ้า จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก เพราะว่าท่านตายแล้ว และชีวิตของพวกท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้า เมื่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นชีวิตของท่านทั้งหลายทรงปรากฏ ในเวลานั้นท่านก็จะปรากฏพร้อมกับพระองค์ในศักดิ์ศรีด้วย เพราะฉะนั้นจงประหารโลกียวิสัยในตัวท่าน คือการล่วงประเวณี การโสโครก ราคะตัณหา ความปรารถนาชั่ว และความโลภ ซึ่งเป็นการบูชารูปเคารพ สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุให้พระพิโรธของพระเจ้ามาถึงคนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อฟัง เมื่อก่อนพวกท่านก็เคยดำเนินชีวิตแบบนี้ คือมีชีวิตอยู่กับสิ่งเหล่านี้ แต่บัดนี้ท่านทั้งหลายจงละทิ้งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด คือความโกรธ ความฉุนเฉียว การคิดร้าย การใส่ร้าย และคำพูดหยาบโลนที่ออกจากปากของท่าน อย่าพูดโกหกต่อกันและกัน เพราะว่าท่านได้ปลดวิสัยมนุษย์เก่า กับพฤติกรรมของมนุษย์นั้นแล้ว และสวมวิสัยมนุษย์ใหม่ ที่กำลังได้รับการสร้างขึ้นใหม่ ตามพระฉายาของพระองค์ผู้ทรงสร้าง เพื่อให้รู้จักพระเจ้า การนี้ไม่มีกรีกหรือยิว คนที่เข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัต อานารยชนและคนป่าเถื่อน ไม่มีทาสหรือเสรีชน แต่ว่าพระคริสต์ทรงเป็นทุกสิ่ง และทรงอยู่ในทุกสิ่ง เพราะฉะนั้นในฐานะเป็นพวกที่พระเจ้าทรงเลือก พวกที่บริสุทธิ์ และพวกที่ทรงรัก จงสวมใจเมตตา ใจกรุณา ใจถ่อม ใจสุภาพอ่อนโยน ใจอดทน จงอดทนต่อกันและกัน และถ้าใครมีเรื่องราวต่อกันก็จงให้อภัยกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านอย่างไร ท่านก็จงทำอย่างนั้นด้วย แล้วจงสวมความรักทับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ความรักผูกพันทุกสิ่งไว้อย่างสมบูรณ์ และจงให้สันติสุขของพระคริสต์นำพาจิตใจของท่านทั้งหลาย พระเจ้าทรงเรียกท่านให้มาเป็นกายเดียวกันก็เพื่อสันติสุขนี้ และจงมีใจขอบพระคุณ จงให้พระวจนะของพระคริสต์อยู่ในพวกท่านอย่างบริบูรณ์ จงสั่งสอนและเตือนสติกันด้วยปัญญาทั้งสิ้น จงร้องเพลงสดุดี เพลงนมัสการ และเพลงฝ่ายจิตวิญญาณด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าในใจของท่าน และเมื่อท่านทั้งหลายทำสิ่งใด ไม่ว่าจะด้วยวาจาหรือด้วยการประพฤติ จงทำทุกสิ่งในพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า และขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาโดยทางพระองค์
ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่พูดถึง หลักฐานแห่งชีวิตของคริสเตียน เราได้เกิดใหม่เพราะพระเยซูคริสต์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย เราจึงได้รับชีวิตใหม่ เนื่องจากเราได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระคริสต์ เพราะฉะนั้นคริสเตียนเรา จึงต้องเอาใจใส่สิ่งที่เบื้องบน หมายความว่าเราควรจะพยายามหาคุณค่าแห่งแผ่นดินสวรรค์ ซึ่ง เราไม่ควรถูกจำกัดสิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลกนี้ แต่ ต้องทำงานอย่างเต็มที่ เพราะว่าตัวเก่าได้ตายแล้ว ซึ่งได้ตายต่อความบาปธรรมบัญญัติและแผ่นดินโลกนี้ เราจึงปรารถนาความหวังที่อยู่เบื้องบน ชีวิตของเราซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้า หมายถึง เนื่องจากชีวิตของเรา อยู่พระคริสต์และพระเจ้า ชีวิตของเราจึงปลอดภัย ในที่สุด เมื่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นชีวิตของท่านทั้งหลาย ทรงปรากฏในเวลานั้น ท่านก็จะปรากฏพร้อมกับพระองค์ในศักดิ์ศรีด้วย ข้อที่ห้าถึงสิบเจ็ดพูดถึง การเปลี่ยนแปลงแห่งชีวิตของคริสเตียน เพื่อที่จะรักษาความเชื่อของเราอย่างดี ก็จะต้องประหาร โลกียวิสัย ซึ่งเราจะต้องตัดความบาปอย่างแน่นอน เพราะว่าถ้าเรายังอยู่ในความบาป พระเจ้าก็ทรงพระพิโรธ ก่อนที่เราได้รับเชื่อพระองค์ เราได้อยู่ในความบาปเหล่านี้ แต่หลังจาก รับเชื่อพระองค์แล้ว ก็จะต้องทิ้งชีวิตเก่าทั้งสิ้น ถ้าเป็นอย่างนั้น คนที่สวมวิสัยมนุษย์ใหม่ ต้องทำอย่างไร ข้อที่สิบได้กล่าวไว้ว่า และสวมวิสัยมนุษย์ใหม่ ที่กำลังได้รับการสร้างขึ้นใหม่ ตามพระฉายาของพระองค์ผู้ทรงสร้าง เพื่อให้รู้จักพระเจ้า เราที่เป็นคนที่ฐานะเป็นพวกที่พระเจ้าทรงเลือก พวกที่บริสุทธิ์ และพวกที่ทรงรัก ควรจะดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างไร ต้องมีใจเมตตา ใจกรุณา ใจถ่อมใจสุภาพอ่อนโยน ใจอดทน ต้องให้อภัยกัน และต้องรักกันและกัน เพื่อที่จะเป็นชีวิตใหม่ที่เปลี่ยนแปลง จงให้สันติสุขของพระคริสต์นำพาจิตใจของเรา จงให้พระวจนะของพระองค์อยู่ในเราอย่างบริบูรณ์ จงทำทุกสิ่งในพระพระนามของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า สรุปนะครับ หนึ่ง หลักฐานแห่งชีวิตของคริสเตียน ต้องทำให้พระคริสต์ทรงเป็นศูนย์กลางในทุกด้านของชีวิต สอง ชีวิตใหม่ที่เปลี่ยนแปลงเป็นชีวิตที่ตามพระลักษณะของพระองค์ไป ประยุกต์ใช้ได้อย่างไรในวันนี้นะครับ หนึ่ง ชีวิตเก่าของตนเป็นอย่างไร หลังจากได้เป็นชีวิตใหม่ก็ได้เปลี่ยนอย่างไร สอง เพื่อที่จะให้สันติสุขของพระคริสต์นำพาจิตใจของเรา และพระวจนะของพระองค์อยู่ในเราอย่างบริบูรณ์ ก็จะต้องทำอย่างไร สาม ขอให้แบ่งปันพระพรที่ได้รับจากพระคำของพระองค์ในวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและทรงโปรดอวยพระพรให้พี่น้องท่านทั้งหลาย ไปสู่ทางดีๆตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ